รัชชานนท์พุทธซ้อน CEO Ratcha Life คุณประพันธ์รัชชาไลฟ์ร่วมสนับสนุนรางวัลชุดประจำชาติ Miss Grand Thailand 2024 เป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจคนดัง รัชชานนท์พุทธซ้อน CEO Ratcha Life และคุณประพันธ์แห่งรัชชาไลฟ์ควงสองหนุ่มน้องพีพระรีวิทย์น้องกันธนวัฒน์ภายใต้สังกัดบอนนี่สตาร์ไทยแลนด์บริษัทของเจมส์หนังหน้าโรง ที่เข้าร่วมชมผลงานเอกลักษณ์อัตลักษณ์สรรสร้าง 77 ชุดสุดอลังการ รอบประกาศศักดา หาที่สุดแห่งชุดประจำชาติ Miss Grand Thailand 2024 และรวมเป็นผู้สนับสนุนหลักเงินรางวัลชนะเลิศ 100,000 บาท และรางวัลรองชนะเลิศรางวัลละ 30,000 บาท การประกวด Miss Grand Thailand 2024 Unforgettable รอบชุดประจำจังหวัด เพื่อค้นหาที่สุดแห่งชุดประจำชาติ Miss Grand Thailand 2024 National Costume Competition ณ MGI Hall ชั้น 6 ศูนย์การค้า Brovo BKK ค่ะ
ประจำชาติด้วย
ใช่ครับวันนี้ก็นนท์ก็ในนามรัชชาไลฟ์นะครับมาเป็นผู้สนับสนุนนะครับรางวัลชุดประจำชาติของมิสแกรนด์นะครับวันนี้ก็มีเงินรางวัลที่1 100,000 บาทเลยครับแล้วก็มีรางวัลที่2 3 4รางวัลละ 30,000 บาทเลยครับวันนี้
ค่ะแล้วน้องทั้งสองคนล่ะคะอยากให้แนะนำหน่อยค่ะ
นนท์ก็ไม่ได้มาแค่คนเดียวครับวันนี้ก็พาน้องๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้องพีนะครับแล้วก็น้องกันนะครับตอนนี้กำลังมีเขาเรียกว่าผลงานนะครับมาชมนางงามด้วยเดี๋ยวให้น้องฝากผลงานดีกว่าว่ามีเล่นอะไรอยู่บ้างตอนนี้ครับ
ครับผมก็ของผมเพิ่งจบไปครับเพิ่ง on air จบไปเป็นซีรีส์เรื่องลาปุยครับผมฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอครับ
ครับ ชื่อกันนะครับผมจากซีรีส์เรื่อง Two World ครับผมโลก2ใบใจดวงเดียวนะครับกำลัง on เลยครับผมทางiQIYI นะครับเพิ่ง on ไปเมื่อวันที่ 21 และวันที่ 28 ที่ผ่านมาเองนะครับผมก็ฝากด้วยครับภูผาครับ
อยากให้พูดเลยค่ะทำไมวันนี้เราถึงตัดสินใจมาเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของชุดประจำชาตินะคะ
จริงๆแล้วเราเป็น ผู้สนับสนุนมาเข้าปีที่2แล้วครับแล้วก็รู้สึกว่าทีมงานทุกๆท่านทุกๆจังหวัดเนี่ยตั้งใจนะครับทำถึงกันทุกคนเลยแล้วนนท์ก็อยากที่จะสนับสนุนนะครับความสามารถของคนไทยแล้วก็ความสามารถของตัวน้องๆนางงามด้วยรวมถึงอยากให้กำลังใจนะครับของพี่เลี้ยงแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังของทุกจังหวัดด้วยก็เลย ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนก็ถือว่าดีใจมากที่ผู้ใหญ่อย่างเช่นพี่ณวัฒน์แล้วก็ทุกๆท่านที่ให้โอกาสด้วยครับ นนท์เชื่อว่านอกจากตัวนนท์เองท่านผู้ชมทางบ้านหรือพี่ๆทุกคนก็น่าจะเห็นถึงพัฒนาการการเปลี่ยนแปลงหรือความสามารถของแต่ละชุดแต่ละจังหวัดเพราะว่าทุกคนที่เดินออกมาเนี่ยทำให้ทุกคนเขาเรียกว่าตกตะลึงได้เลยนะครับก็ เชื่อว่าประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนถึงความ create ของผลงานครับ ปีนี้อยากจะเชียร์และผลักดันจริงๆ
ก็คือวันนี้ก็เตรียมดูพี่นนท์วาวได้เลย
เตรียมดูว้าวได้เลย
<laughs> กล้องจับพี่นนท์คือพี่นนท์จะแบบโอ้อย่างเงี้ยทั้งงาน
ใช่ปกติน้องสองคนบอกว่าไม่เคยดูนางงามมาก่อนแต่ว่าเวทีนี้น้องสองคนต้องมาเลยทีเดียว
ครับ
เพราะว่า
โอ้ยผมตามพี่นนท์มาอยู่แล้วนนท์ชวนมา
อยากจะมาเห็น ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
อยู่แล้วครับ
อย่างแรกเลยก็ฝากถึงน้องๆนางงามทุกๆท่านทั้ง 77 จังหวัดนะครับ รัชชาลัยก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งตัวนางงาม แล้วก็ PD รวมถึง FC จากนางงามทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมก็ส่งแรงเชียร์แรงกายแล้วก็แรงใจให้เลยนะครับ แล้วก็ขอฝากผลงานของน้องทั้งสองท่านด้วยจะบอกว่าละครน้องนี่คือใครดูนี่ต้องประทับใจแล้วก็ติดตามแน่นอนตะลึงแน่นอนครับ อ่ะฝากผลงานหน่อยไหม
ครับผมอ่ะดีไหมครับ
อ๋อครับผมก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วย แล้วก็ฝากทางรัชไลฟ์ด้วยครับผมวันนี้ก็ดีใจมากๆที่
เซรั่มใช้ดีมากครับเซรั่มใช้ดีมาก
ได้มาดู <laughs> วันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้มาดูแบบเวทีเลย
ขอบคุณมากครับ วันนี้เตรียมของมาให้ด้วย
เอ้ย
ใช่ครับผม
อยากรู้เหมือนกันว่าแล้วบอสรัชชาจะเล่นซีรีส์วายไหมคะ
อุ้
โอ
<laughs>
้
ย
พอได้ไหมน้อง
อุ้ย
ขอบได้ไหมครับ
นี่พี่นนท์นี่เล่นได้เลยครับเล่นได้เลยใช่ครับ
ๆจริงเหรอคะ
ขอบนั่นนี่เป็นนางเอกได้ไหมนี่เป็นพระเอกได้ไหม
พร้อมเลย <laughs>
เป็นมีพระเอกสองคนได้ไหมครับ
ได้อ่ะ
ได้
เฮ้ยนี่เข้าธีมผมเลยโลกสองใบใจดวงเดียว
เรื่องนี้
Two World ครับแต่ว่าใจดวงเดียวนะ
แต่เดียว
สุดท้ายก็ต้องเลือกอยู่ดีเฮ้ย
โอ้ยให้ไงต้องติดตามดูแล้วแหละ
นะครับผม นะใช่ครับผมก็
ครับ
Two World นะครับทางiQIYI ครับผมทุกวันพฤหัส 2 ทุ่มครับ
แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเจมส์หนังหน้าโรงด้วยพอดีวันนี้คุณเจมส์หนังหน้าโรงไม่มานะครับปกติเราจะไปไหนไปด้วยกันวันนี้คุณเจมส์หนังหน้าโรงก็เลยส่งน้องๆสองคนมาดูแล
ครับ น้องๆมา ครับ
ครับรัชชาไลท์ครับขอบคุณมากครับโอ้ย
อย่างดีเลยครับป้องกัน
อ่าเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆของทางรัชชาไลฟ์ให้ออกมาติดตามอีกไหมคะ
เขินเลยเขินเลย ตอนนี้รัชชาไลท์ก็มีผลิตภัณฑ์ออกมานะครับตามโมเดิร์นเทรดไม่ว่าจะเป็น EVEANDBOY บิวเทียมนะครับ CJ วสันท็อปเซเว่นนะครับทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับผมก็ฝาก ทุกท่านนะครับใครที่อยากใช้ผลิตภัณฑ์ของรัชชาไลท์ก็สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้นะครับที่โมเดิร์นเทรดชั้นนำทั่วประเทศเลยครับ